ค่ะ แขมาแล้ว เมนูพิเศษของเราวันนี้ ต้มยำน้ำข้นค่ะ กุ้งกับปลาหมึกเนาะ นี่ อันนี้เราใส่เห็ดด้วยนะคะ เห็ดออรินจิเนาะ ต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยนะคะ ต้มน้ำซุปที่เป็นต้มยำน้ำข้น แล้วก็ต้มยำต้มเห็ดใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ชิมรสชาติอร่อย ใส่นมผงนะคะพี่ๆ ไม่ได้ใส่กะทินะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่นมข้นจืดเนาะ วันนี้น้องเก่งใส่นมเป็นนมผงนะคะ เครื่องก็จะมีน้ำพริกเผานะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่น แล้วก็มีเห็ดออรินจินะคะ น้ำมะนาว นี่ค่ะ พอทะเลเริ่มสุกแล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ต้มนาน มันจะ overcook นะคะพี่ๆ <laughs> พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นอร่อยๆ ค่ะ เป็นต้มยำทะเลก็ได้เนาะ มาค่ะ มาค่ะ ซดร้อนๆ เนาะ เข้ากับบรรยากาศฝนตกนะคะ โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เออ ไม่ใช่ค่ะ โรยด้วยผักชีใบเลื่อยเนาะ หอมมาก สุกแล้วจ้า ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มยำอร่อยๆ ค่ะ ซดน้ำร้อนๆ เนาะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ